ไปไหว้หลวงพ่อพระใส ที่วัดโพชัย อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับที่ด้านหลังอยู่ที่วิหารจตุรมุขนี้นะครับ หลวงพ่อพระใสท่านก็สื่อมาช่วยบอกกล่าวเกี่ยวกับท่านอยากจะบอกว่าท่านชื่อพระใส ก็เลยว่าอยากที่จะให้ ศรัทธาที่นับถือท่านให้ทำจิตเนี่ยของตัวเองให้ผ่องใส เหมือนกับท่านเนี่ยที่ท่านผ่องใสจะทำยังไงผ่องใสท่านก็บอกว่า มีอยู่2ประเด็นหลักใหญ่ๆคือ1เราต้องไม่ให้สิ่งที่ไม่ดีอะไรต่างๆเข้ามาอยู่ในจิตใจของเรา และก็กรณีที่2ก็คือว่า เมื่อเข้ามาแล้วเราจะไถ่ถอนยังไงนะครับมีอยู่2ประเด็นนี้ ประเด็นที่1เราจะทำยังไงให้เราจิตใจผ่องใสก็หมายความว่าเราต้องมี สติจเลนะต้องมีสติจเลแล้วก็มีสัมปชัญญะนะครับมีสัมปชัญญะในการพิจารณาตรวจสอบไม่ให้สิ่งที่ไม่ดีนิสัยที่ไม่ดีพฤติกรรมที่ไม่ดี ความโกรธอาฆาตแค้นพยาบาทต่างๆเข้ามาสู่จิตใจเราเราจะทำยังไงกระบวนการที่จะทำให้จิตใจผ่องใสมีด้วยกัน1สติจเลสติจเลก็คืออะไรก็คือว่าสิ่งที่ไปค้นหาตรวจสอบนะสิ่งค้นหาตรวจสอบ ตรวจสอบทางไหนทางอายตนะทั้ง6เขาเรียกว่าทวารทั้ง6ทวารทั้ง6ได้แก่อะไรก็คือตาหูจมูกลิ้นกายและก็ใจนะตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเมื่อมีสิ่งมากระทบก็ขอให้เรานะใช้สติจเลนะเข้าไปค้นหาตรวจสอบว่าไอ้สิ่งที่เรารับมาเนี่ยมันดีหรือไม่ดีถ้าไม่ดีเราก็ดีดออกไปนะถ้าดีเราก็เอากลับมาคิดพิจารณาด้วย สติสัมปชัญญะ นะสำคัญอยู่ตรงนี้นะครับอย่างเช่นเราเห็นสิ่งของของคนหรือว่าเห็นเงินก็ได้นะแล้วเราอยากได้เราจะไปเอามานี่แหละสติจเล <laughs> สติจเลเราก็ไม่เอาเราก็ดีดไปเลยฟึบไม่เอานะครับไม่เอาแต่ถ้าหากว่า เราปล่อยเข้ามาล่ะโอ้ก็ไม่ดีหนึ่ง ถ้าหากว่าไม่ดีเราก็ดีดออกไปนะครับสิ่งที่ไม่ดีไม่ว่าจะเป็น ความโกรธอาฆาตแค้นพยาบาทกามราคะหรือว่าลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆความคิดที่ไม่ดีว่าง่ายๆเราก็ต้องไม่เอาดีดออกไปแต่ถ้าหากว่า มันเป็นสิ่งที่ดีหรือ เรายังคิดว่ามันเป็นกึ่งกลางว่าดีหรือไม่ดีให้เราเก็บนำเข้ามาตัวกลั่นกรองก่อนอย่าเพิ่งเอาเข้าไปเหมือนกับบ้านน่ะมากลั่นกรองอยู่หน้าประตูก่อน มาเขาเรียกว่ามาเช็คมาตรวจสอบดิว่าเหมือนกับที่เหตุการณ์ของ ไวรัสโคโรนาไวรัสโควิด -19 เห็นไหมจะต้องเอาอะไรมาตรวจสอบที่ อ๋อผ่านละถึงจะให้เข้าไปข้างในได้แต่ถ้าไม่ผ่านก็ให้อยู่ข้างนอก แล้วก็ป้องกันไม่ให้เข้าไปข้างในอีกต่างหากนี่แหละอันเนี้ยคือตัวอะไรคือตัวสติสัมปชัญญะสติสัมปชัญญะแปลว่าอะไรคืออะไรให้เราเข้าใจแรกๆเดี๋ยวเอาสติก่อนสติแปลว่าอะไรสติแปลว่าเตรียมพร้อมภูมิปัญญาให้ก่อเกิดอานิสงส์ หมายความว่าตัวรับรู้อารมณ์ตามธรรมชาติเป็นธรรมชาติตัวหนึ่งที่รับรู้อารมณ์คือสติเนี่ยรับรู้อารมณ์คือเตรียมพร้อมภูมิปัญญาขึ้นอยู่ว่าสติเนี่ยจะเอาไปใช้กับอะไรใช้สติปัญญาหรือว่าใช้สติสัมปชัญญะเนี่ยไปบวกกับสัมปชัญญะเอาสติไปบวกกับปัญญาอะไรต่างๆก็จะเป็นหลักธรรมอีกข้อหนึ่งไปเลยนะครับ ส่วนสัมปชัญญะล่ะแปลว่าอะไรสัมปชัญญะแปลว่าการพิจารณาไตร่ตรองใคร่ครวญอย่างมีวิจารณญาณให้รู้เหตุรู้ผลแล้ววินิจฉัยตัดสินชี้ขาดให้ถูกต้องตามธรรม ถ้าหากว่าเราสรุปรวมความแล้วเอาสติกับสัมปชัญญะมารวมกันแปลว่าอะไรแปลว่า รับรู้ พร้อมพิจารณาไตร่ตรองใคร่ครวญ อย่างมีวิจารณญาณให้รู้ถึงเหตุถึงผล แล้ววินิจฉัยตัดสินชี้ขาดให้ถูกต้องตามธรรมอันนี้ก็คือว่าความหมายของสติสัมปชัญญะในเมื่อเราเห็นสิ่งเหล่านี้เรารับเข้ามาละแต่เรายังไม่เอาเข้าบ้านนะอยู่หน้าบ้านเขาเรียกว่าเป็นตัวกลั่นกรองสติสัมปชัญญะเนี่ยจะเป็นตัวกลั่นกรองกลั่นกรองยังไงเพราะว่าสติสัมปชัญญะนี่แปลว่าการพิจารณาไงเราพิจารณาถี่ถ้วนว่าอ๋ออันนี้เป็นสิ่งที่ดีโอ้ให้เข้าได้โอ้กลั่นกรองและสิ่งนี้เป็นความชั่วโอ้ต้องดีดออกไป ไม่ให้เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ให้เข้ามาอันเนี้ย เขาเรียกว่าถ้าหากว่าเราไม่ให้สิ่งที่ไม่ดีเข้ามาไม่ว่าความโลภโกรธหลงความอาฆาตแค้นพยาบาทต่างๆก็จะทำให้เราจิตใจผ่องใสจิตใจใสเหมือนกับหลวงพ่อพระใสนะเหมือนกับหลวงพ่อพระใสนี่แหละ ทำให้จิตใจเราใสได้นี่หลวงพ่อท่านสื่อมาบอกงี้นะครับต่อไปมีประเด็นที่สอง ทั้งหมดแบ่งออกเนี่ยเป็น3ประเด็นแน่นอน เอาประเด็นที่สองพอประเด็นที่สองว่าจิตใจของเราเนี่ย มันไม่ผ่องใสแล้วเอ๊ะเราจะทำยังไงคือว่าสมมุติว่าในตัวของเรามีตัวโกรธอาฆาตแค้นพยาบาท ในเมื่อมีตัวโกรธอาฆาตแค้นพยาบาทเราจะทำยังไงให้เอาความโกรธอาฆาตแค้นพยาบาทนี้ออกก็จะมีด้วยกันอยู่5ขั้นตอน5ขั้นตอนขั้นตอนที่1สติจเลมาอีกละ ไอ้คำว่าจเลจเลเห็นไหมเวลาเราดูข่าวตำรวจก็สายตำรวจจเลคำว่าจเลนี่ก็คือเป็นผู้ตรวจสอบนะครับตรวจสอบค้นหาแล้วตรวจสอบอะไรต่างๆนะสติจเลก็มาค้นหาตรวจสอบในความคิดในจิตใจของเราว่าเอ๊ะเรามีตัวอาฆาตแค้นพยาบาทตัวที่ไม่ให้อภัยคนอื่นไหมตัวที่โกรธคนอื่นอยู่ไหม หรือว่าตัวที่มีปฏิฆะไม่พึงพอใจใครไหมหรือเราเคยลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหมหรือเราเคยทำกรรมแท้งลูกไหมหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ว่าเราเคยทำไหมอันนี้เป็นสติจเรในการตรวจสอบ พอมาขั้นที่2ก็เป็นสติสัมปชัญญะ อย่างเช่นเราก็ดึงเอาว่าตัวโมโห ของเราเนี่ยเอาขึ้นมาเราก็มาพิจารณาว่าโมโหมันดีไหมไม่ดีดีเป็นเพราะอะไรไม่ดีเป็นเพราะอะไรมาพิจารณาโอ้พิจารณาแล้วมันไม่ดีแน่นอน อันนี้แหละ คือเป็นสติสัมปชัญญะมาพิจารณาแล้วนะพิจารณาแล้วต่อไปวินิจฉัย วินิจฉัยก็คือว่ามาตรวจสอบและสรุปว่าอันเนี้ยใช่ไม่ใช่เอาไม่เอาอันนี้เขาเรียกว่าวินิจฉัยวินิจฉัยคือตรวจดูเหมือนกับคุณหมอถ้าเราไปโรงพยาบาลนะครับไปตรวจอย่างเช่นไปเจาะเลือดว่าเป็นไข้มาลาเรียหรือไข้เลือดออกอะไรต่างๆคุณหมอเขาก็จะใช้กล้องไมโครสโคป กล้องส่อง จุลทรรศน์ดูว่าเป็นเชื้อโรคอะไรพอรู้คุณหมอเขาก็วินิจฉัยว่าอันเนี้ยเป็นโรคไข้เลือดออกอ๋ออันเนี้ยเป็นเลือด เลือดเป็นนู่นเป็นนี่อะไรต่างๆก็สามารถบอกได้เลยนี่คือขั้นตอนวินิจฉัยเมื่อกี้เรามีตัวพิจารณาแล้วนะพิจารณาก็คือสติสัมปชัญญะคือการพิจารณาแล้วก็ตัดสินชี้ขาดก็คือตัววินิจฉัยนะวินิจฉัยต่อไปข้อที่4สรุปว่าจะเอาหรือไม่เอาหรือว่าจะไถ่ถอนเพราะเมื่อกี้เราวินิจฉัยแล้วว่าไม่ดี ความอาฆาตแค้นเป็นสิ่งไม่ดีเราก็จะไถ่ถอนออกนะข้อที่4เนี่ยจะเป็นตัวสรุปละไม่เอาเราจะไถ่ถอนพอจะไถ่ถอนก็มาเข้าสู่ขั้นตอนที่5เราก็จะปฏิบัติดำเนินการ ปฏิบัติและดำเนินการแล้วก็ป้องกันไม่ให้กลับมาอีกนะครับกลับมาเป็นอีกเราต้องมีตัวป้องกันนี่แหละ ถ้าเราทำได้ทั้ง5ขั้นตอนเนี่ยนะเราทำได้ทั้ง5ขั้นตอนก็จะทำให้จิตใจเราผ่องใสเพราะเราไถ่ถอนเอาสิ่งที่เป็นมลทินสิ่งที่ไม่ดี ต่างๆความโกรธอาฆาตแค้นพยาบาทต่างๆถอนออกก็จะทำให้จิตใจเราผ่องใสได้เหมือนกับหลวงพ่อพระใสเห็นไหมฉะนั้นเรามาไหว้หลวงพ่อพระใสเราต้องรู้จักทำให้จิตใจของเราผ่องใสเหมือนกับหลวงพ่อหลวงพ่อท่านสื่อมาบอกมาเป็นเช่นนี้ว่าเราควรทำจิตใจของเราให้ผ่องใสวิธีทำอย่างไรก็ตามที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่าอ๋อเป็นอย่างไรนะครับเป็นอย่างไรฉะนั้น เรามาไหว้ท่านเราควรทำให้จิตใจเราผ่องใสเหมือนกับท่าน ถ้าเราทำอย่างนี้ชื่อว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นพุทธบูชา พุทธบูชาคำว่าบูชาก็คือว่าสิ่งที่เราจะปฏิบัติตามท่านตามคำสั่งสอนท่านถ้าเรามาไหว้ท่านแล้วไม่ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของท่านก็เปล่าประโยชน์มาไหว้ก็ไม่เกิดอานิสงส์ไม่เกิดประโยชน์อะไรแต่ถ้าเรามาไหว้มาสักการะบูชาท่านแล้วเรามาปฏิบัติตามคำสั่งสอนของท่านเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ ท่านบอกกล่าวมานะบอกกล่าวมาว่าให้มาบอกลูกศิษย์ลูกหา ผู้ที่เคารพนับถือศรัทธาท่านทั้งหลายที่จังหวัดหนองคาย จังหวัดหนองคายก็มีสิ่งที่ดีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บารมีของจังหวัดหนองคายก็คือหลวงพ่อพระใสนะ ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งเลยเบอร์หนึ่งเลยก็ว่าได้ฉะนั้นเราต้องปฏิบัติตามนี้นะครับ ต่อไป อย่างที่สาม เมื่อกี้อย่างที่หนึ่งที่สามนะ บางทีเรากลั่นกรองแล้ว กลั่นกรองก็นี่นะแต่บางครั้งเราเผลอ เอาเข้าไปนะเผลอเข้าไปเราต้องเอาออกมานะครับอันนี้ที่สาม สรุปอย่างที่หนึ่งเราต้องกลั่นกรองไม่ให้สิ่งที่ร้ายสิ่งที่ไม่ดี ต่างๆเข้ามาสู่จิตใจเราแต่ถ้าเราเผลอออกไปเราก็จะต้องเอาออกนะครับอย่างที่สามมันขำอยู่ในจิตใจเราแล้วเราต้องเอาออก พอเข้าใจไหมครับว่า จะทำให้จิตใจผ่องใสมีด้วยกัน3ขั้นตอน3แบบนะหนึ่งการกรองไม่ให้เข้ามานะครับไม่ให้สิ่งที่ไม่ดีเข้ามาสอง เราเผลอเอาเข้าไปเราต้องหยิบนำเอาสิ่งที่ไม่ดีออกมาจิตใจเราก็จะผ่องใสเหมือนเดิมอย่างที่สาม เรามีก่อนแล้วเรามีก่อนแล้ว ในเมื่อเรามีก่อนแล้วเราต้องมาพิจารณาไถ่ถอนเอาสิ่งที่มีก่อนแล้วออกมาข้อ2กับข้อ3แตกต่างกันนะแยกให้ดีนะครับแยกให้ดีเราเผลอเอาเข้าไปกับอันนึงก่อนที่เราจะมาไหว้พระไสยเนี่ยเรามีติดตัวก่อนมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้นะครับ ต่อไป อีกอันหนึ่งก็คำว่าชื่อของวัดนะวัดนี้ก็ชื่อว่าวัดโพชัยนะวัดโพชัย คำว่าโพหรือว่าโพธิโพธิแปลว่าอะไรโพธิก็แปลว่าบุคคลที่ได้ผ่านการศึกษาเรียนรู้ฝึกฝนมาแล้วเป็นอย่างดีจนถึงจุดหนึ่งกลายเป็นผู้รู้อย่างถ่องแท้ และหลังจากเป็นผู้รู้แล้วก็ก้าวขั้น เข้าสู่ขั้นต่อไปก็คือว่าได้ประจักษ์แล้วจนถึงจุดแห่งการตรัสรู้นี่แหละชื่อว่าโพธิ โพธิ สรุปง่ายๆก็คือว่าโพธิก็คือมีบุคคลคนหนึ่งที่ได้ฝึกฝนอบรมตนเอง ต่างๆเนี่ย จนถึงขั้น กลายเป็นว่าเป็นผู้รู้เป็นครูบาอาจารย์อะไรต่างๆนะครับจากนั้นแล้วก็ได้นำสิ่งที่ตนเองรู้ไปปฏิบัติจนซึ้งประจักษ์เข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วนะเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้ว พอเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วก็ เข้าสู่จุดแห่งคำว่าตรัสรู้ตรัสรู้ก็คือว่าเป็นทฤษฎีเหล่านี้หรือเป็นธรรมะหรือเป็นข้อหลักการเหล่านี้ ให้คนอื่นได้ไปปฏิบัติได้นะเขาเรียกว่าตรัสรู้นะครับ ตัวโพธิเนี่ยนะครับเป็นตัวที่บอกถึงสภาวะ บอกถึงความรู้ บอกถึงศาสตร์ บอก สิ่งเหล่านี้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่บ่งบอกถึงตัวบุคคล อย่างเช่นคนนี้มีโพธิคนนี้นี่เนี่ยไม่ใช่ ถ้าอย่างเงี้ยก็จะกลายเป็นการอวดไปนะแต่โพธิบ่งบอกถึงสภาวะ สภาวะแห่งความรู้ สภาวะแห่งศาสตร์นั้นๆนะครับคำว่าโพธินี่นะ ฉะนั้นโพธิจึงไม่ได้เจาะจงเป็นบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะหรือแม้แต่พระพุทธเจ้าแต่เอาถึงอาการเช่นนี้เราว่าบุคคลนี้มีอันนี้มีท่านนี้มีอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ แล้วก็คำว่าชัยชนะได้รับชัยนะครับคำว่าโพวัดโพชัยวัดโพชัยคำว่าชัยตัวนี้ชนะชนะอะไรชนะกิเลสตัณหา ชนะกิเลสตัณหา ชนะยังไงก็คือว่าไม่ใช่ว่าไปทำลายกิเลสไปเผาผลาญกิเลสไปอะไรกิเลสไม่ใช่นะครับแต่คำว่าชนะที่นี้หมายความว่าไม่ให้กิเลสตัณหามาครอบงำในจิตใจเราได้นี่แหละชื่อว่าชนะ เหมือนกับพระพุทธเจ้าปางชนะมารก็คือว่าอ๋อพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ให้มารหรือว่ากิเลสตัณหามาครอบงำจิตใจได้ ถ้าหากว่าอย่างเงี้ยยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างเราหิวข้าวเราหิวข้าวเราก็ไปกินข้าวนะกินข้าวอันนี้แหละ เขาเรียกว่าไม่ให้ครอบงำจิตใจได้แต่ถ้าหากว่าเป็นกิเลสตัณหาโอ้หิวข้าวแต่เราใช้วิธีการที่ผิดไปลักขโมยเขาอะไรอย่างเงี้ย นี่ชื่อว่าเป็นไปไม่ใช่ชนะมารละให้มารเนี่ยโดนมารกินเรียบร้อยแต่ถ้าเราหิวข้าวเราใช้วิธีการที่ถูกต้องเป็นสัมมาอ๋อเอาเงินไปซื้อข้าวหรือว่าเราไปหุงข้าวไปอะไรอย่างเงี้ยถูกต้อง ถูกต้อง ก็เป็นวิชาก็ ถือว่าเป็นผู้ที่ ชนะมาร ชนะมาร แต่ถ้าเราใช้วิธีการผิดก็ไม่ถูกต้องนะคำว่าชัยหรือได้รับชัยชนะก็คือว่าอ๋อ ไม่ให้ถูกตัณหากิเลสมาครอบงำจิตใจเรานะเหมือนกับองค์พ่อชิกงนะท่านดื่มเหล้าแต่ไม่ให้เหล้าเนี่ยดื่มท่านนะดื่มท่านท่านดื่มเหล้าท่านสามารถสอนบุคคลอื่นให้เข้าใจธรรมะได้ผ่านพ้นวิกฤตการณ์ผ่านพ้นวิบากกรรมของตนเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้นี่ ก็ได้ทั้ง ชื่อของหลวงพ่อพระใส ได้ทั้งชื่อของวัดวัดโพชัยโพชัยคืออะไรเนี่ยก็คือว่าเป็นเช่นนี้ก็คือว่าในเมื่อเราเนี่ย ได้ตรัสรู้ก็คือว่ามีธรรมะแล้ว ผู้ที่ได้โพธิย่อมชนะกิเลส กิเลสตัณหาอย่างเงี้ยโพธิโพชัยคือผู้ที่ได้โพธิย่อมชนะกิเลสตัณหาคำว่าชนะก็คือว่าไม่ให้มาครอบงำจิตใจเราและมีอีกคำหนึ่งที่จะให้ก็คือว่าชื่นชมแต่อย่าหลงไหลนะชื่นชมแต่อย่าหลงไหลอันนี้ก็ อยู่ในหนึ่งคำว่าชนะเหมือนกันชื่นชมแต่อย่าหลงไหลยกตัวอย่าง เราเห็นดอกไม้ดอกหนึ่ง เราชื่นชมนะโอ้ ดอกไม้เนี่ยสวย แต่เราไม่หลงไหลไม่ยึดติด ก็หมายความว่าวันนี้เราไม่มาชื่นชมก็ได้จิตใจเรามันก็โอเค แต่ถ้าว่าเราหลงไหลเห็นดอกไม้พรุ่งนี้ก็ยังจะเห็นอีกอยากจะได้อีกอะไรเงี้ยอันเนี้ยชื่อว่าหลงไหลละ ชื่นชมด้วยแล้วหลงไหลด้วยนะฉะนั้นชื่นชมอย่าหลงไหล แต่จงระวังอย่าหลงไหลในสิ่งที่ชื่นชมนะ สาธุ